ครับแอดต้องขอสวัสดี FC ของช่องพระเครื่องทั่วไปเก่านะครับทุกท่านนะครับ ในไลฟ์ที่เป็นมงคลอย่างยิ่ง นะครับอีกหนึ่งไลฟ์นะครับก่อนการพักผ่อนของ FC หลายท่านนะครับ เนื่องจากเมื่อวานนะครับมี FC หลายท่าน request นะครับในเรื่องของพระสมเด็จ100 ปีวัดระฆังนะครับแอดก็เลยต้อง หาเวลามาพบกับ FC นะครับนำเอาสิ่งดีๆที่ FC จะได้รับชมนะครับเป็นการให้สะท้อนให้เห็นถึงคุณค่าและมูลค่าของงานพระเครื่อง ผ่านในไลฟ์นี้นะครับเป็นไลฟ์แบบไม่ยาวมากนักนะครับซึ่งเป็นช่วงเวลาที่ FC จะเข้านอนเข้าพักผ่อนนะครับที่บ้าน นครราชสีมานะครับพบกับ FC นะครับแบบง่ายๆนะครับเราจะพบกันแบบง่ายๆแล้วก็ได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันและขอบคุณ ทุกการเข้ามารับชมของ FC ทุกท่านนะครับในช่องของเราตลอดทั้งวันนะครับหรือตลอด ตั้งแต่เราเปิดช่องมานะครับตั้งแต่วันที่ 11 พฤษภาคม 2022 นะครับหรือประมาณปี 65 นะครับปัจจุบันนี้ก็ปี 68 เราเดินทางมาทั้งสิ้น 3 ปีนิดๆนะครับก็ได้รับ แรงสนับสนุนจาก FC หลายท่านตอนนี้ยอดวิวทั้งหมดของช่องก็ประมาณ 16 ล้านแล้วนะครับ จะ 15 ล้านกว่านะครับเกือบ 16 ล้านก็เป็นเพราะว่า FC ได้ช่วยกันนะครับได้ช่วยกัน ในการที่จะให้คุณค่ากับงานพระเครื่องแล้วแอดก็คิดว่า ทุกสิ่งที่เดินทางนะครับจะเป็นสิ่งที่สร้างสิ่งดีให้กับเราทุกคน หลายท่านมาคอมเมนต์นะครับในด้านที่เป็นประโยชน์นะครับต้องขอบคุณมากๆนะครับแล้วหลายท่าน <coughs> ก็มารับชมคลิปบางคลิปก็อาจจะไม่มีเสียงบรรยายผมต้องขออภัยนะเนื่องเป็นวิธีการถ่ายทอด ของช่องเรานะครับซึ่งจะแตกต่างจากช่องอื่นนะครับบางทีปิดเสียงไว้ไม่มีเสียงนะครับ ก็ ต้องการให้ FC ได้เห็นถึงเนื้อของพระมวลสารที่จะสร้างรายละเอียดองค์ประกอบนะครับขออภัยนะครับ รายละเอียดองค์ประกอบของ พระเครื่องแต่ละรายการ ขอบคุณการเข้ามารับชมนะครับเราจะอยู่กันประมาณถึงเวลาประมาณ 21 นาฬิกานะครับ ผมยินดีต้อนรับ FC ทุกท่านนะครับใน รายการสำคัญในวันนี้นะครับ ใน รายการอันศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังนะครับที่จะพูดถึง ลำดับที่ 1 เบญจภาคีเมืองไทยในรุ่นหลังๆมานี้นะครับซึ่งจริงๆแล้วก็มีรุ่นที่เป็นสุดๆยอดท็อปฮิต ของช่องเป็น พระเครื่องที่เก่าเป็นแบบพิมพ์ของวัดระฆังนะครับ แต่ว่าไลน์นี้จะได้อัญเชิญพระเครื่องที่อยู่ในกล่องนะครับจริงๆก็คือพูดง่ายว่าท่านสร้างขึ้นมาแต่ว่าเป็นการบรรจุกล่องในภายหลังเท่านั้นเองนะครับ มวลสารพระสมเด็จ100 ปีนะครับเป็น พระเครื่องที่สร้างขึ้นมาโดยใช้สารพระสมเด็จ100 ปีวัดระฆังนะครับ ก็เป็นพระสมเด็จ100 ปีวัดระฆังท่านเก็บมวลสารไว้เป็นเวลาถึง100 ปีนะครับกว่าจะมาสร้าง ซึ่งก็เป็นพระที่มีคุณค่าและมีมูลค่ามากพอสมควรนะครับสัญญาณ AI อาจจะยิงไม่ ปกติเท่าไหร่นะครับแต่ว่าก็ ไม่เป็นอุปสรรคสำหรับการได้มาพบกับ FC ตอนนี้นาทีที่ 3 นะครับ มีผู้เข้ามารับชมนะครับ ซึ่งแอดก็มองเห็นในไลฟ์นะครับที่เข้ามารับชมนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งแอดจะได้อัญเชิญพระเครื่องสำคัญที่รีวิวบ่อยครั้งนะครับให้ FC ได้เห็นนะครับ อยู่เป็นประจำนะครับ ตอนนี้ยอดการติดตามนะครับขอบคุณคุณมงคลแสงใสนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ ขอบคุณคุณมงคลแสงใส แล้วก็ขอบคุณ FC ที่แอดมองไม่เห็นเนื่องจากว่าสัญญาณ AI นั้นยิงไม่เต็มที่ไม่สะดวกเท่าไหร่เนื่องจากเกิดภาวะสงครามอะไรต่างๆ ทั้งในสหรัฐอเมริกาแล้วก็ประเทศเพื่อนบ้านของเราก็นะชายแดนก็ไม่ค่อยจะสงบสุขเท่าไหร่นักนะครับ แต่ว่าก็มี FC เข้ามารับชมหลายท่านเนื่องจากพระเครื่องนั้นถือว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของไทยเรานะครับ แล้วก็เป็นสิ่งที่สำคัญที่จะทำให้เป็นการกระตุ้นพลังศรัทธานะครับไม่ใช่มูเตลูอย่างเดียวนะครับ ตอนนี้ผมได้วิเคราะห์ช่องเราก็มี FC ที่เป็นวัยรุ่น อายุ 24 ปี 25 ปี มาดูช่องนะครับ มารับชมช่องเยอะมากๆนะเป็นสถิติที่เยอะที่สุดนะครับ เอาละครับ เพื่อให้ FC ได้รับชมพระเครื่องที่มีคุณค่าและมูลค่าขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมณเวลานี้นะครับ รายการแรกนะครับเป็นรายการพระสมเด็จ 100 ปีวัดระฆังนะครับ พระสมเด็จ100 ปีวัดระฆังนะครับแอดขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตใช้กล้องหลังนะครับขออนุญาตใช้กล้องหลังนะครับพระสมเด็จ100 ปีวัดระฆังนะครับ เป็นพระสมเด็จที่บรรจุในกล่องนะครับ บรรจุในกล่องนะที่ FC เห็นตอนนี้นะครับแอดใช้วิธีการขยายนะจะใช้กล้องหน้ากล้องหลังแบบนี้สลับกันนะครับ background ด้านหลังเป็นผ้าขาวม้าแล้วมีพระบรมรูปของในหลวงรัชกาลที่ 5และในหลวงรัชกาลที่ 9 ประทับอยู่ทั้งสองพระองค์นะครับ แล้วก็มีพระชุดสุโขทัยนะครับ ด้านนี้เป็นพระทวารวดี พระกันทรวิชัยนะครับ ด้านนั้นเป็นมังกร และก็ตรงนี้เป็นพระบรมรูปในหลวงรัชกาลที่ 5 นะครับ อยู่ภายในกล่องตลับกำมะหยี่สีชมพูนะครับ เอาละครับมาชมองค์นี้นะครับ พระสมเด็จ100 ปีวัดระฆังเป็นอย่างไรนะครับ FC หลายท่านอยากรู้จักนะครับ ที่บรรจุในกล่องนี้ไม่ใช่ว่าสร้างที่ไหนก็ได้แล้วมาบรรจุกล่อง100 ปีไม่ใช่นะครับ หมายถึงพระสมเด็จที่มีส่วนผสมมวลสาร100 ปีของวัดระฆังนะครับวัดระฆังโฆสิตารามนะครับ ซึ่งองค์นี้เนี่ยแอดไม่ต้องอธิบายว่าคมชัดงดงามนะครับ หรือว่ามีความเข้มขลังมากขนาดไหน เพราะว่าเป็นลำดับ เป็นฉบับคีลำดับต้นที่เป็นอานิสงส์จากสมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสีนะครับ ที่ถ่ายทอดมาถึงปัจจุบันนะครับ จะเรียน FC ว่าด้านหน้าของกล่องนี้นะครับ มี ลายกนก2ด้านนะครับ FC เห็นด้านบนนะครับด้านซ้ายและด้านขวานะครับตรง ใต้กนกเขียนว่าสมเด็จ100 ปีนะสมเด็จ100 ปีแล้วก็มีตอกโค้ดไม่ใช่นะครับขอโทษไป มี รูประฆังอยู่ตรงนี้เป็นตราของวัดระฆังโฆสิตารามกรุงเทพมหานครนะครับแอดไปหลายครั้งนะครับวัดนี้เพราะศรัทธาในพุทธคุณและบุญบารมีของสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีนะครับและจารึกคำว่าวัดระฆังโฆสิตารามกทมนะ จารึกคำว่าวัดระฆังโฆสิตารามกทมเอาละครับกล่องนี้ค่อนข้างที่จะเก็บเก่าเก็บมากๆเป็นกล่องเดิมๆธรรมชาติมีรอยขูดขีดข่วนอยู่มากพอสมควรนะครับแต่ก็ถือว่า เป็นอะไรที่เป็นธรรมชาติเราจะรีวิวพระเครื่องหรือจะทำอะไรในช่องเรานี่เป็นแบบธรรมชาติ บางไลฟ์หลายๆที่ FC เห็นนั้นนะครับไม่มีเสียงบรรยายต้องขออภัยเพราะเป็นวิธีการนำเสนอหรือ present พระเครื่องเอาละครับแอดขออนุญาตเปิดเข้าไปชม เนื้อด้านในนะครับเนื้อด้านใน เอาละครับเปิดเข้าไปให้ชมเนื้อด้านในนะครับ ครับขอบคุณทุกการเข้ามารับชมนะครับขอบคุณทุกการเข้ามารับชม เดี๋ยวจะให้ชมเนื้อพระด้านในนะครับให้ชมเนื้อพระด้านใน บางทีก็จะมีการสลับกล้องหน้ากับกล้องหลังนะครับเพื่อได้ทดสอบไปด้วยนะครับ มาแล้วครับอันนี้เป็น พระที่อยู่ในกล่อง กำมะหยี่สีแดงที่เห็นนะครับพระสมเด็จ100 ปีนะครับ ใช้มวลสารวัดระฆังนะครับใช้มวลสารวัดระฆังแล้วก็ เห็นรอยแตกลานเป็นริ้วๆนี่ไหมครับเป็นเอกลักษณ์เป็นอัตลักษณ์เรียกได้ว่าเป็นสิ่งที่ ดีมากๆของวัดระฆังที่สร้างไว้จะมีริ้วรอยเรียกว่าริ้วรอยแตกลานนะครับ100 ปี นี่อายุประมาณ100 ปีนะครับ ริ้วรอยแตกลานของพระนะครับริ้วรอยแตกลานนะครับ เห็นได้ชัดนะครับ คือพระเครื่องนี่นะครับ การสังเกตพระเครื่องนะครับความชัดความแท้ความดูง่ายสบายตาจะต่างกันนะครับลักษณะของพระสมเด็จถ้ามวลสารตึงๆหน่อยแน่นๆหน่อยนะครับก็จะมี รอยริ้วลารอยแตกลายหรือรอยปริแตกเล็กๆตรงนี้นะครับด้านหน้าจะประทับองค์พระสมเด็จนะ พิมพ์นี้เป็น วัดระฆังเกศจะหลดซุ้มนะครับ FC เห็นไม่ทะลุด้านบนนะ ไม่ทะลุด้านบนนะครับไม่ทะลุด้านบนนะครับ แล้วประทับอยู่บนฐาน3วัดระฆังจะมีฐาน3นะครับดูพระสมเด็จรุ่นใหม่นี่ดูง่ายนะครับดูง่ายแต่พระสมเด็จรุ่นเก่านี่ราคาหลายหลักนี่ก็ดูยากเหมือนกันนะครับขนาดแอดก็พยายามศึกษาเหมือนกันนะครับแต่ก็ ดูยากนะครับดูยากเหมือนกันยังไม่มีใครประจักษ์ชัดแท้เลยว่า พระสมเด็จนั้น นะครับ สามารถการันตีได้เต็มเปอร์เซ็นต์นะครับเพราะว่า มีการสร้างพระสมเด็จเยอะมากแต่ถ้าอยู่ในกล่องนี้เรารู้เลยนะครับถึงแม้ว่าจะเป็นพระสมเด็จ ที่สร้างขึ้นมาใน ช่วงหลังนะครับแต่ก็ยังเข้มขลังเพราะว่ายังเป็นมวลสารของวัดระฆังนะครับ สมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีเอาละครับแอดขออนุญาตพลิกไปให้ชมด้านข้าง FC จะเห็นนะครับ ความบิดโค้งขององค์พระนะครับความบิดโค้งขององค์พระความเป็นธรรมชาตินะความเป็น natural ขององค์พระนะครับที่ดูง่าย มวลสารสีขาวมีรอยขีดข้างสีแดงนะครับดูแล้วดูง่ายสบายตาเอาละครับ พลิกไปดูโค้ดด้านหลังเป็นโค้ดระฆังประทับอยู่นะครับ โค้ดระฆังประทับอยู่ เป็นพระสมเด็จที่มีเสน่ห์มากพอสมควรนะครับแล้วก็ดูดีนะครับดูดี ถ้าท่านใดที่เข้ามารับชมแล้วก็ขอให้อานิสงส์จากการมารับชมนะครับจงบังเกิดขึ้นขอให้ทุกท่านมีความสุข มีความสำเร็จสมหวังด้วยพลังศรัทธา ของพระเครื่อง พระสมเด็จ100 ปีเบญจภาคีเมืองไทยลำดับต้นที่ได้รับอานิสงส์จากสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีวรคังโคสิตารามนะครับ มีองค์สุดยอดอยู่ภายในกำมะหยี่สีแดงล่องกำมะหยี่เป็นกล่องเดิมๆแบบนี้นะครับ คือเมื่อมีการจัดสร้างรวมหลายๆองค์ก็จะมีการทำกล่องบรรจุนะเป็นฟอร์มเดียวกัน นะก็จะมีพระสมเด็จ100 ปีพระสมเด็จ109 ปีเดี๋ยวแอดจะรีวิวให้ชมเรื่อยๆนะครับ อันนี้มวลสารที่ใช้ผสมก็เป็นมวลสารมงคลของวัดระฆังโฆสิตารามพิธีปลุกเสกก็วัดระฆังโฆสิตารามนะครับ ปิดกล่องนะครับอันนี้องค์ที่1นะครับเดี๋ยว แอดจะให้ชม องค์อื่นๆด้วยเป็นของวัดระฆังนะครับเป็นของวัดระฆังแล้วก็จริงๆเตรียมวัดระฆังมา3องค์นะครับ แล้วก็มีสมเด็จเกศชัยโยรุ่นมหาเศรษฐี25นะครับ ปีอะไรนี่ปีอะไรเดี๋ยวดูก่อนนะปี เกศชัยโยก็เตรียมปี53มาแต่เดี๋ยววันพรุ่งนี้เราค่อยดูนะครับเดี๋ยวไปดูวัดระฆังองค์ต่อไป องค์ต่อไปนี้ก็ไม่แพ้องค์นี้เหมือนกันนะครับเพราะเป็นสุดยอดแห่งวัตถุมงคล สมเด็จพระพุทธโตพรหมรังสีนะครับอาจจะบอกว่าถ้าท่านใดสนใจจริงๆศรัทธาจริงๆเท่านั้นถึงแบ่งบูชานะครับไม่ศรัทธาหรือจะเอาท่านไปทดลองในด้านที่อื่นนะไปยิงไปอะไรนี่ก็ไม่ให้บูชาไม่ให้เช่าไปอยู่แล้วนะครับ เพราะการทำงานด้านพระเครื่องแอดไม่ได้มองที่การเงินอย่างเดียวนะครับ มองที่ความศรัทธาเป็นหลักและการขยายบุญนะให้บุญไปก็จะได้บุญมากขึ้นเอาละครับขอบคุณทุกท่านนะเดี๋ยวไปชมองค์ที่2นะครับก่อนไปชมที่2ขออนุญาตทักทาย FC ท่านอื่นก่อนนะครับ ครับเมื่อสักครู่นี้นะครับแอดให้ชมพระสมเด็จวัดระฆังองค์แรกนะเป็นพิมพ์ วัดระฆังเกศจรดซุ้มนะครับที่เป็นการสร้างในยุคต่อๆมาแต่เป็นพระสมเด็จที่เราเรียกว่าเป็นพระสมเด็จผงร้อยปีวัดระฆังนะครับก็ถือว่าเป็น งานพระเครื่องที่มีคุณค่ามากพอสมควร นะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและขอบคุณที่ช่วยแชร์และช่วย Subscribe นะครับ หรือท่านใดที่ชอบบูชาพระเครื่องจากช่องเราทุกรายการก็ขอให้ทุกท่าน ประสบความสุขสำเร็จสมหวังนะครับร่ำรวยมั่งมีเงินทองอยากได้สิ่งใดก็ให้สมหวังสมปรารถนาทุกอย่างนะเอาละครับเดี๋ยวองค์ต่อไปเพื่อการไม่เสียเวลาเนื่องจากวันพรุ่งนี้เป็นวันปฏิบัติราชการและก็เป็นวันทำงาน ของ FC หลายท่านนะครับ ขอบคุณคุณมงคลแสงใสด้วยนะจริงๆเข้ามารับชมเยอะมากๆแต่การยิงสัญญาณของ AI นะครับก็ไม่ค่อยปกตินะครับเท่าไหร่เดี๋ยวทุกท่านก็ไปรับชมเป็นวิดีโอนะครับที่อาจจะ stream ไว้แล้วกันนะครับถ้าท่านใดรับชมไม่สะดวกนะครับขอบคุณมากๆนะครับเอาละครับเดี๋ยวจะพาทุกท่านไปรับชมพระผงสมเด็จ วัดระฆังนะครับกทมนะครับ หลังยัน5นะ ทานโทษนะครับ แอดขออนุญาต ให้ชม เดี๋ยวรายการนี้ขอศึกษาดูก่อน ไปชม พระสมเด็จนะครับวัดระฆังนะครับ รุ่นแตกลายงาปี56นะรุ่นแตกลายงาปี56นะครับกล่องนี้นะ เดี๋ยวจะให้ชมที่กล้องหลังนะครับ ชมที่กล้องหลังนะครับ เอาละครับแอดได้ขยับกล้องFC เห็นไหมครับเนี่ย พระสมเด็จวัดระฆังรุ่นแตกลายงาปี56นะครับ FC นะครับพระสมเด็จ วัดระฆังรุ่นแตกลายงาปี56นะครับ <coughs> รุ่นแตกลายงาปี56นะ FC นะครับ ชัดๆนะครับทำไมแอดต้องขยับกล้องนะเพื่อให้เห็นอะไรนะครับ กล่องบรรจุเดิมๆนี้นะครับกล่องบรรจุเดิมนี้จะมีลายกนก2ด้านนะครับซ้ายและขวาเหมือนเดิมกับกล่องนั้นแหละนะเขียนคำว่า พระสมเด็จวัดระฆังรุ่นแตกลายงานะครับพระสมเด็จองค์นี้แอดได้รับมาจาก เพื่อนข้าราชการครูที่กรุงเทพมหานครขณะที่ปฏิบัติราชการอยู่ในกรุงเทพมหานคร นะครับ เป็นพระสมเด็จแท้ๆของวัดระฆังนะฮะจารึกข้อความรุ่นแตกลายงานะครับ จะบอกว่า องค์นี้ได้รับ นะครับ มาจากงานพระราชทานเพลิงศพนะครับพล เรือเอกนะครับท่านหนึ่งซึ่งเป็นบิดาของข้าราชการครูที่เป็นเพื่อนครูกทมนะครับ ในปี 56 นะครับจารึกคำว่ารุ่นแตกลายงาแล้วก็มีประทับตราวัดระฆังสีคลิปทองนะสีทองนะครับ พิธีพุทธาภิเษกวัดระฆังโฆสิตารามนะครับ ทานโทษนะ13 มิถุนายน 56 นะครับปีนี้มีพิธี 13 มิถุนายน 56 เอาละครับเดี๋ยวแอดจะให้ชมด้านในนะนี่ชมด้านหลังก็จะเป็นกล่องขาวๆเดิมๆไม่ได้ล้างไม่ได้ทำความสะอาดเลยแต่ว่าดูด้านในครับ โอ้โหนะครับ ไม่ต้องอธิบายนะครับไม่ต้องอธิบายแม้ว่าเป็นพระที่สร้างในยุคหลังปี 56 แต่ว่าก็ ด้วยความเป็นวัดระฆังเนาะนะครับ ก็จะสวยชัดมากๆนะครับ สวยชัดมากๆ การแตกลายงานี่เป็นการแตกที่นะครับ เป็นการแตก ที่สวยที่วัดทำขึ้นได้ให้มวลสารมีลักษณะตีแตกเป็นแตกลายงาแบบนี้นะครับ แต่ก็เป็นสุดยอดแห่งพระนะฮะเดี๋ยวลองเนี่ยพระสมเด็จวัดระฆังจะเป็นแบบนี้นะ เสน่ห์นะครับเสน่ห์มนต์เสน่ห์องค์นี้ไม่ใช่เกศจรดนะครับ องค์นี้เป็นเกศทะลุนะครับดูนะ บนปลายนะครับมีส่วนเกศอีก นิดหนึ่งนะครับ เกศทะลุซุ้มนะครับ เราดูข้างที่ทะลุจริงไหมนะครับ ดูข้างซิทะลุไหม ทะลุนะครับ ส่วนเกศอยู่ฟากขึ้นมาด้านบนทะลุซุ้มนะครับ เกศทะลุซุ้มนะครับ รุ่นแตกลายงาเกศทะลุซุ้มนะครับ เป็นพระสมเด็จประทับนั่งอยู่บนฐาน3เอกลักษณ์อัตลักษณ์ของวัดระฆังนะครับ แล้วตรงนี้ไม่ใช่โค้ดนะครับ ตรงนี้เป็น รอยปรีแตกของมวลสารนะครับ เป็นคล้ายๆโค้ดเหมือนกันแต่ว่าไม่ใช่นะ พลิกไปด้านข้างนะครับ ด้านข้างมวลสารเป็นยังไงบ้างเอาดูซิ โอ้มวลสารด้านในก็ปะทุออกมาครับ เพราะว่า พระสมเด็จวัดระฆังนี้เนื้อค่อนข้างแน่นนะ FC นะครับ เนื้อค่อนข้างแน่นนะครับ เนื้อค่อนข้างแน่นนะครับ ดูเป็นธรรมชาติดูง่ายนะ ดูง่ายนะครับพลิกไปด้านหลังนะครับ ประทับตาวัดระฆังชัดเจนออกมาเมื่อกี้เป็นโค้ดระฆังนะครับ โค้ดวัดระฆัง ทีนี้ประทับตาเลยครับ น้ำเงินเข้มเลยวัดระฆังโฆสิตารามนะครับ คณะอะไรนี่นะครับแอดมองไม่เห็นคณะอะไรนะครับไม่เป็นไรนะครับ อันนี้ สร้างจากวัดระฆังโดยตรงเห็นแล้วสบายตาสบายใจนะครับรู้สึกได้รับบุญ ได้รับอานิสงส์มากนะครับ ปัจจุบันนี้มีข่าวในความเสียหายเกี่ยวกับพุทธศาสนาเกิดขึ้นแต่ไม่เกี่ยวกับ องค์พุทธรูป หรือว่าพระที่เราเคารพหรือแม้กระทั่งบารมีของบุรพาจารย์รูปที่ท่านเข้มขลังหลายๆท่านเนี่ยไม่เกี่ยวกันเลยนะครับ เพราะสิ่งเหล่านั้นอยู่ที่พฤติกรรมการปฏิบัติตัวของพระสงฆ์แต่ละรูปนะในยุคปัจจุบัน ซึ่งไม่ได้ทำให้ FC ของแอดถอยศรัทธาเลยพี่แต่ศรัทธาเพิ่มมากขึ้นนะเพราะว่า อยู่ที่ตัวบุคคลมากกว่านะครับเอาละนะ เดี๋ยวให้ชมนานพอสมควรนะครับ เราจะพบกัน อีกสักนิดนึงนะเพื่อให้ FC ที่กำลังเข้ามารับชมได้ชมอย่างเต็มที่นะครับ นี่คือพระสมเด็จรุ่นแตกลายงาปี 56 วัดระฆังพิธีปลุกเสกวัดระฆัง 13 มิถุนายน 56 นะชัดเจนมากๆในกำมะหยี่สีน้ำเงินนะครับ กล่องเดิมๆให้ขออนุญาตปิดนะครับ ปิดนะครับ ปิด นะครับ ท่านใดมารับชมทีหลังก็ไล่ย้อนดูนะไล่ย้อนดูทีหลังนะครับ ไล่ย้อนดูทีหลังนะครับ ครับในการพบกันวันนี้ก็เป็นการพบกันก่อนเวลาพักผ่อนนะครับยังไงก็แล้วแต่ และจะทำคลิปนะครับที่มีค่ามีมูลค่ามีประโยชน์ให้กับ FC ได้รับชมมากขึ้นเรื่อยๆ ในทุกๆวันเราจะลงงานเชิงลึกนะครับตอนนี้ ขยายวงกว้าง ไปทั้งต่างประเทศทั้งประเทศเพื่อนบ้านนะครับประเทศในเอเชียประเทศในยุโรปนะครับทุกประเทศเข้ามารับชม FC ของยุโรปนะหลายท่านที่โฟนอินเข้ามาโดยใช้ telephone ของ ยุโรปนะครับผมก็คุยนะครับ แต่จะสามารถที่จะพูดคุยภาษาอังกฤษนั้นถนัดมากกว่าภาษาอื่นนะครับภาษาอื่นต้องใช้ Google Translator และขอบคุณ FC เมืองไทยที่อยู่ต่างประเทศนะครับขอให้ท่านสู้ๆแล้วก็ ขอเป็นกำลังใจกับทุกท่านนะครับแล้วก็ได้รับแต่สิ่งดีๆ การที่เราจะได้รับสิ่งดีๆก็คือการที่เรา นะครับเลือกสรรเอาสิ่งดีๆรอบตัวเรานะในธรรมชาติมนุษย์นั้นมีสิ่งที่ดีและไม่ดีนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะเลือกเอาสิ่งที่ดีและมีค่าสำหรับเรา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านจะคุ้มครองคนที่ดีคนที่ทำความดีนะครับและก็ขอให้ทุกท่าน จงประสบความสุขความสมหวังในทุกๆเรื่อง <coughs> และขอเดชะพระบารมีปกเกล้านะครับ ของสมเด็จพระบุรพมหากษัตริยาธิราชเจ้าทุกพระองค์นะครับ จงดลบันดาลประทานพรนะครับให้กับ FC ทุกท่านมีความสุขสมหวังนะครับ โต๊ะทำงานของแอดที่บ้านก็จะมีพระบรมรูปนะครับของ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาจุฬาลงกรณ์พระจุลจอมเกล้าอยู่หัว ประทับอยู่นะครับและก็ ด้านขวานั้นจะเป็นพระบรมรูป พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับ ขวาถัดไปนั้นจะเป็นพระชุดลอยกระทงสุโขทัยนะครับเป็น เก้าพระพุทธสุดแผ่นดินนะครับด้านซ้ายมือนั้นจะเป็นพระพิมพ์กลางกันทรวิชัยนะครับ นี่จะเป็นมังกรนะครับมังกรสมัยใหม่แล้วตัวเขียวๆองค์เขียวๆนี้จะเป็นปีเสียนะครับปีเสียหยกนะครับ เอาละครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับวันนี้แอดขออนุญาต ปิด stream live นะครับขอบคุณทุกท่านขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขสมหวังร่ำรวยสำเร็จทั้งเรื่องของหน้าที่การงานการเงินและความรักนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ